ถึงนี่แล้ว
ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับเราช่องพลาย แสงจันทร์ Channel นะคะ วันนี้มารับแม่ลำไยกลับบ้านนะคะ วันนี้แม่ลำไยก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ วันนี้พี่ไมเคิลมาส่งค่ะแม่แม่จ๋า พี่ไมเคิลมาส่ง แม่ลำไยนะคะ
จะตับดอกด้วยจะตับดอกอยู่ครับ
เดินทางมาส่งถึง
วันนี้ผู้บ่าวมาส่งด้วย
วันนี้มีผู้บ่าวมาส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้ นะคะ เอาพี่ไมเคิลมาเดินมาเป็นเพื่อนนะคะ ก็เดินมาแบบ ฉลุยเลยค่ะแม่แม่จ๋า ก็มาถอดอุปกรณ์ เก็บไว้นะคะแม่แม่จ๋าก่อนที่จะเอาเข้าไปในคอกนะคะ ก็ จะเอาน้อง คุณแม่ลำไยเข้าในคอกแล้วนะคะ มาดู
มา
ปฏิกิริยาของคุณแม่กับน้องแสงเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันค่ะ
ได้
วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ลื่นแฉะด้วยเนาะวันนี้ แฉะมากๆเลย วันนี้เข้ามาแบบร่มเย็นมากๆ เย็นมากๆเลย โอ้ยลื่น แม่ลำไยลื่นพ่อ โอ้ยแม่ขวัญก็เดินเร็วไม่ได้นะคะ พื้น หน้าบ้านของเราแฉะมากๆเลย ดูแสง ดูเด็กแสงนะคะ ยื่นมือกวักแม่แล้ว เด็กแสงเด็กแสง เด็กแสงเป็นยังไงบ้างลูก แม่เข้ามาอยู่ด้วยแล้ว
เราอีกตึงเลย
เนี่ย
ไปมาเนาะ
เด็กแสงนิ่งเลยค่ะแม่แม่แสงนิ่งเลย เอ้าเอ้าทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก ไม่ดีใจเหรอ
เอาเลยครับงอนเนาะ
ไม่ดีใจเหรอ
งอน เอา ไม่มามึงขึ้นนะโจ๊ะอย่าว่ากี้อย่าแก้ละกี้อย่าแก้ละกี้พอ
ดูนะคะดู ตรงที่ไมเคิลยืนอยู่เป็นเพื่อนนะคะ
ถ้าเกิดข้อมูลขึ้นมาหน่อยขึ้นเนื้อเนี่ยแต่มาบริษัทนึกไหมลูกน้องเฮ้ย
เด็กดื้อของเรา
จริงไว้ปัดอยู่ไหมโอ้ไอ้ปืนเลย
ดูนะคะดูนะคะ
อย่าทำที่ว่าทำกระทุ่งดีล่ะ
พอกำลังผูกแม่ไว้นะคะ
เนาะไหม
เอาเด็กดื้อของเรา เย็นง่วงดมดมดมแล้ว
ไปแม่ก็จ้องมาจ้าเขาเรียก
ว่ายังไงลูก ดีใจไหมเอ่ย ดีใจไหมแม่เข้ามาอยู่ด้วยแล้ว <laughs> ไม่รู้ดีใจหรือยังไงนะคะ แต่คุณแม่ของลำไยของเราก็ดูเหมือนกับว่านางไม่ค่อย
ตอนแรกนายตอนนี้ไม่ไว้ใจกินไหมร้อย
ไม่อ้วนไม่เท่าไหร่นะคะคุณแม่เหมือนกับว่าตั้งแต่
มันกล้าดูฮิตจะใช่แล้วไหม
น้องได้ขวบหนึ่งแล้วเนาะที่คุณแม่
เดิน นี้เอ็นขึ้นให้
ทานอิ่มเท่าไหร่ก็คือเขาเรียกว่าไม่อ้วนขึ้นนะคะ
มันขึ้นพุทธ จะพอไหม หลาย
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะพ่อควานก็ให้คุณหมอมาให้ยาบำรุงมาให้อะไรแล้วนะคะ
นี่ผมมีไปข้อไหน นี่ก้น ผมมีไปข้อนะ ตอนที่
ไม่ใช่ว่าอยู่ที่นู่นกินไม่อิ่มนะคะ คุณแม่จ๋ากินอิ่มค่ะ คืออาหารการกินนี่ไม่ขาดเลยนะคะ
อาจารย์วิ่งเนี่ยไม่เจียนเข้าคนบ้าน
แต่ก็ คุณแม่ก็
วิ่งเสื้อเจียน
ไม่อ้วน ก็คุณแม่เริ่มมีอาการที่ว่าซูบผอมแบบนี้ก็ตั้งแต่ช่วงที่น้องได้ขวบหนึ่งเนาะ
นั่นเลยทำไมตีเกียร์ตีเด้อ ล็อกขาน่ะ
ที่คุณแม่ไม่สบายรอบนั้นที่ว่าจัดวันเกิดน้องแสงช่วงครบ
นี่นะ ต้องมาสมอง
ปีหนึ่ง แล้วคุณแม่ก็ถ่ายท้องที่ไม่ทานอาหารมาเลย 6-7 วันนะคะ ทีนี้อาการของคุณแม่ก็คือพอเริ่มปกติก็คือทานได้ปกติ ทานได้เยอะกว่าเดิมแต่ก็ไม่อ้วนเลย
มานี่มามา มาแม่มาดูแม่ แม่มาดู โอเคถือว่าโอเคอยู่ ยังฟังอยู่
ยังฟังอยู่นะคะยังฟังพ่ออยู่
ยังรักกันอยู่ ยังรักกันอยู่ครับผม
<laughs> ยังจำพ่อได้อยู่
ทำได้ทำไมจะไม่ได้เนาะ
<laughs>
ทุกชีวิตมาตอนมาใหม่ๆนะครับของวันนี้นะครับ
ผอมกว่านี้อีกค่ะ ตอนที่คุณแม่มาใหม่ๆอยากจำลูกได้ไหมนี่คุณแม่
ใช่ จนคือพูดง่ายพ่อควานพามานี่มีแต่คนหัวเราะเลย
ดูดู <laughs> ดูเด็กดื้อ เฮ้ยเด็กดื้อ
ตอนนี้ไปเปิดทีละ อัดต่อยใช่ไหม ฮะไอ้นี่ต้น เป็นบ้าโดนี่นะโด นี่ชื่ออะไรโดกันพุทธพูดอ่ะ
เอ้ยคุณแม่เข้ามาอยู่บ้านแล้ว
อาทิตย์แสง
ดูเด็กดื้อของเรา
อาจารย์เจ้ได้
จานนี้มันพื้นมันซาพูดเลยบ่แล้วนักได้สู้อยู่ขึ้นเลยเนี่ยสัตว์นี่ก็ตัวนี้
คืออยู่นี่
หรอ
แย่ก็
แม่กินแล้วกินแล้ว
คือแก่เลยแหละ
แกเลยเตรียมพันแน่แกแท้ไอ้จริงให้ปลาจริงมันนึ
โอ้ไม่ขึ้นก็จะขึ้นป่าต่อเลยนะคะ
หอบจ้าเลยกับพื้นแกตุ้มนี่
คุณแม่จ๋า
หอบกินเลย
ก็จะหอบเอาขึ้นป่า
มัดอยู่เลยเปาะมัดอยู่เลยแล้ว
จะเอาขึ้นป่าไปแล้วนะคะ เพราะว่ามาส่งคุณแม่ลำไยก็จะไปผูกป่าต่อเลยค่ะ คุณแม่จ๋า วันนี้ก็จะมาดู <laughs> ดูลูกชายของเรา หันก้นใส่ให้โอ้ยดูคุณแม่ อะไรคุณแม่ ลูกชายนะคุณแม่นะกลางหูใส่เลยเหรอ
ยังไม่ชินกัน
<laughs> ยังไม่ชินกันนะคะ แค่ครึ่งแค่5-6
วันนี้ต้องนั่งเฝ้าเลยแหละ
เดือนเองนะคุณแม่ ดูคุณแม่หูกลาง
มาคือแม่ก็ไม่ชอบน้องอยู่แล้วแหละ
คุณแม่ก็คือตั้งแต่ตอนยังไม่มีน้องเขาก็ไม่ชอบช้างเด็กอยู่เลย
ใช่ บ่ใช่อย่าติดอยู่เลยอย่าติดอยู่เลย นายเก็บเบิ้ง คอยจะเอาเลย
ข้อเรา
โดดหน้าวันนี้เนาะ
โน่นเอาบอลโน่นนะ
แสงว่าไงแสง มาหาแม่มาลูกมามามา มานี่มามามา
ไม่กล้าเข้าแล้ว
พอให้รุ่นเลยเนี่ยบุกไม่
สวยครับแม่ลำไยของเรานี่หุ่นสวยเฟียวนะครับแม่จ๋าน้องแสงก็น่าจะได้ประมาณนี้เนาะแต่ไม่อ้วนนะครับผมคือช้างทรงนี้จะไม่อ้วนนะครับผม แค่นิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วนะครับผม
เอ้ย
ดู
ยายเอ้ยลูกนั่นน่ะยาย
ไม่เป็นไรหรอก ให้เขาทักทายกันก่อน
ดึงหางลูกเด้อจำลูกได้ไหมน่ะนะ ดูหางแล้วพ่อ
ยายยาย เนี่ย
จับมือก่อนลูกจับมือจับมือจับมือแม่ไว้ จับลูกได้ไหมนี่
ปะเลย
โตต้องเฝ้าแล้วแหละ
อาการนะครับผมคือ จะดึงหางน้องนะครับผมเนาะจะดึงหางน้องแสงนะครับผม คือยังไม่ชินนะครับผมเพราะว่าจริงๆนางก็เหมือนจะลืมเลยแหละลืมตั้งแต่นู้นแล้วครับผมเนาะแต่เราไม่รู้จะทำยังไงครับผม สงสารนางเนาะ แล้วก็มาเดี๋ยวน่าจะอยู่ด้วยกันได้นะครับผม คืนนอนด้วยกันคืนสองคืนนี้ก็โอเคแล้วครับแม่จ๋าแต่ตั้งแต่วันนี้ไปเนาะพ่อควานก็จะได้ <laughs> เนี่ยแหละมานอนแถวๆนี้นะครับแม่จ๋าเนาะมีไอ้6ตัวนั้นเป็นเพื่อนแหละนะครับวันนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม ต้องเฝ้าดูอาการครับเดี๋ยวพ่อควานจะใส่ปลอกคุณแม่ด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าถ้าไม่ใส่ปลอกนี่นางจะก้าวขาได้ไกลนะครับแล้วก็จะดึงหางน้องได้นะครับผมเนาะ แต่ต่อไปก็นางจะน้องคือจะไม่กล้าเข้าหาแม่เนาะเราก็ต้องเซฟไปก่อนนะครับผม นี่ดูนะครับ
เออ
เดี๋ยว ดูรูดจะรูดหางน้องนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเขารู้นะครับแม่กับลูกเนาะ
ตีลูกแล้วตีลูกแล้ว
สัญชาตญาณ ไหนยายยายยาย จะดึงหางน้องนะ
สมบัติที่แม่มอบให้นั่นแหละยายนะ
ยาย ลูกนะลูกนะ <laughs> ดู
น่าสงสารแสงจัง
ก็ทำความคลุกคลีกันนะครับผมเนาะแม่ลูกต้องทำความคลุกคลีกันก่อนเนาะ
เสงเขาน่าจะจำได้นะพ่อ
แสงจำได้อยู่แต่แม่นี่ดิ อาการไม่ค่อยดีนะครับดูหูก็รู้แล้วนะครับแม่จ๋า ก็เดี๋ยวเขาก็จะคลุกคลีกันเองเนาะ นี่ให้เขาล้วงก่อนนะครับ
จำได้ไหมนี่ลูกจำได้แล้วแม่ยายจำได้แล้วนะ
เนาะแม่ลูกยังไงก็เหมือนแม่ลูกนะครับแอะแอะ
เด็กดื้อของเราถ้าจะไม่ได้กินยาแน่
ไม่เป็นไร วันสองวันไม่เป็นไรหรอก เนาะ ก็อยากให้เขาอยู่ด้วยกันเนาะคลุกคลีกัน ก็เพิ่งถูขัดตัวมานะครับแม่จ๋าก็ดูโอเคอยู่ ยายยาย
หูก็เริ่ม
ตอนเช้ามาถ้าพ่อควานนอนหลับเนี่ยหายหางหมดมั้ง <laughs> ดึง
พ่อต้องเอาแสงเข้าอีก
เฝ้าวันนี้เฝ้าไม่เข้าหรอกไม่เข้าเดี๋ยวใส่ปอก
ไม่พ่อต้องเอาแสง
มาเดี๋ยวใส่ปอกขาเขาก็ดึงไม่ถึงแล้วแม่ ใส่ปอกขาแม่ลำไยเขาก็ดึงไม่ถึงแล้วแหละ เพราะว่าเขาก้าวขาได้ไงนะเห็นไหมเขาก้าวขาได้นะครับแต่ถ้าก้าวขาไม่ได้คือจะง่วงจะไม่ถึงเนาะ ประเภทช้างนะครับผมเนาะพ่อควานเคยมีประสบการณ์ป้าเลย
ได้
คือถ้าช้างเชือกไหนที่กลัวนะครับผมเนาะ
จะถอยหลัง
ก็จะถอยหลังมาให้เลยถึงจะอยู่ไกลขนาดไหนนะครับผมเนาะรัศมีขนาดไหนเขาก็จะถอยหลังเหมือนจะยอมนะครับยอม อยู่ที่ว่าเชือกนั้นจะโอเคกับเขาไหมนะครับผมเนาะ ดูยังไม่ยอมนะครับผม แม่ลำไยยังไม่ยอมเลยนะครับผม
เก่งดีเนาะ
จะดับจึงดังเดียวนะครับผมเนาะ
จำลูกไม่ได้โอ้ย อะไรดึงหางอีกแล้วดึงหางอีกแล้ว
ดูอาการเด้อครับพี่แม่จ๋านะครับผม ยาย สงสารน้องแสงนะครับผมไม่ใช่แล้วช่วงนี้ไม่ได้สงสารแม่ลำไยแล้วสงสารน้องแสงแล้วแหละ กินไม่ได้นอนไม่หลับอีกแล้วครับพี่แม่จ๋าเนี่ยสักหลายวันอยู่เนาะ ก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผม ว่าเขาจะยอมกันเมื่อไหร่เนาะถ้าเขายอมกันเมื่อไหร่วันนั้นก็น่าจะมีความสุขนะครับผมพ่อควานก็จะปล่อยให้เขาเล่นน้ำด้วยกันเนาะ น่าจะดีนะครับผมดูแต่ดึงงวงนะครับดึงงวงนะครับดูนะครับผม คือแม่ลำไยนี่เขาจะไม่ชอบช้างเด็กอยู่แล้วนะครับผมเนาะพ่อควานเข้าใจนะครับ
แม่ยาย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สงสารนางด้วยนะครับดูสภาพนะครับผม
พ่อดึงหางแล้ว
ปะเลย
หลุดแล้วไหมนั่นน่ะ
ไม่หลุดหรอก ก็ต้องเฝ้านะครับ <laughs> ช่วงนี้เฝ้า เพราะให้ก็เล่นด้วยกันเนาะเราก็อยู่ห่างๆนะครับผม ทักทายกันก่อนเนาะ จะดึงงวงนะครับผมช้างนะครับตัวใหญ่ก็จะดึง
โดนกระติกงวง มานี่มาหาแม่ทางนี้แล้ว
แม่ควานทางโน้นเจ็บใจอยู่นะฮะ แม่ควานอยู่เจ็บใจอยู่นะ <laughs> ดู
อย่านะยายนะอย่านะยาย
โอ้ วันนี้แม่ควานมานอนเฝ้าคนเดียวเด้อ
ไม่ได้เป็นลูกเธอนานแล้ว ไม่ได้เป็นลูกเธอนานแล้วนะ
<laughs> รู้ไหมแม่ยายไม่ได้เป็นลูกเธอนะเป็นลูกแม่ควานกับพ่อควานเลยนะอย่านะ
พ่อกับแม่นานแล้ว
ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะแม่ต้องขึ้นไปป่าเลยนะไม่ให้อยู่ด้วยกันเลยนะ
ยายนะ
รู้ไหม <laughs> ก็โอเคนะครับแม่จ๋าถือว่าวันนี้เป็นวันดีนะวันเข้าพรรษาก็พาคุณแม่ลำไยเข้ามาในบ้านนะครับถือว่าเลิกงามยามดีเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระครูปกรรม ก็ขอพรแล้วแหละพ่อควานขอพรแล้วขอให้ท่าน ปกปักรักษาเนาะให้แม่ลูกคู่นี้ได้เข้ากันได้ดีนะครับผม เราจะได้อยู่ด้วยกันเนาะมีความสุขจะได้มีอะไรดีๆให้แม่ๆได้ดูกันนะครับผมเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะเราก็อยากให้คุณป้ามาด้วยนะครับแต่สถานที่ตรงนี้ก็น่าจะแคบอยู่นะครับแม่ๆจ๋านะครับผมเนาะ เพราะว่าภายภาคหน้าไม่รู้จะทำยังไงเพราะที่ตรงนี้เป็นที่ของคุณป้าคือเราไม่มีทางเข้าเลยแต่เราก็
ที่เราตกงาน
อยู่ก่อนเนาะเรา <laughs> ดู ดูอาการนะครับผม ไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่จ๋านะครับผมเนาะ รักน้อยๆขอให้นานๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับเย็นนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราเจอกันเย็นนี้นะครับผมเดี๋ยวมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อควานด้วยวันนี้จะยาวๆเลยนะครับ วันนี้นอนเฝ้านู่นเลยครับ น่าจะเกือบสัปดาห์นะครับผมเนาะดูอาการของแม่กับลูกก่อนนะครับ ว่าประมาณวันสองวันหรือคืนสองคืนนี่แหละครับผมเนาะ ว่าเขาจะโอเคกันไหมนะครับผม ถ้าไม่โอเคเราก็อยู่ยาวไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้องนะครับ และแม่อยู่ด้วยกันได้รับกันได้ เราก็ถึงจะโอเคนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับแม่จ๋าขอบคุณครับผม